ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ปฏิเสธ ท่านอ๋องท่านต่อสู้กับเวินเซาหยีจนบาดเจ็บสาหัสหมอบอกว่าห้ามไม่ให้ท่านลุกออกจากเตียงและห้ามออกจากจวนเด็ดขาดไม่งั้นไม่งั้นเกรงว่าท่านจะเป็นอันตรายได้ นึกถึงการต่อสู้ของท่านอ๋องกับเวินเซาหยีเจียงเสวียยังคงใจหายถึงตอนนี้ ศึกครั้งนั้นดูเดือดมากจริงๆท่านอ๋องกับเวินเซาหยีบาดเจ็บสาหัสทั้งสองฝ่าย ตอนที่พวกเขาเจอท่านอ๋องคิดว่าจะช่วยชีวิตท่านอ๋องกลับมาไม่ได้แล้ว พวกเขาเชิญหมอที่เก่งที่สุดในใต้หล้ามาทั้งหมดหมอสิบกว่าคนรักษาท่านอ๋องอยู่หลายวันหลายคืนก็ถึงชุบชีวิตท่านอ๋องกลับมาได้ และระหว่างนั้นพระชายาไม่ปรากฏตัวเลยไม่มาเยี่ยมท่านอ๋องเลยด้วยซ้ำ เขารู้สึกไม่คุ้มแทนท่านอ๋องมาก ถ้าไม่ใช่เพราะช่วยนางกำจัดเวินเซาหยีท่านอ๋องจะบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้ได้เหรอ คำสาปโลหิต ไปตายซะคำสาปโลหิต คำสาปโลหิตนั่นไม่มีวิธีถอนได้เลย ท่านอ๋องเหลือเวลาไม่นานแล้ว เย่จิงหานไม่สนใจร่างกายตัวเองเลย เขาคิดถึงแต่กู้ชูหนวนว่านางจะเป็นอะไรหรือเปล่า ถึงแม้จะต้องคลานไปเขาก็จะคลานกลับเผ่าหยกให้ได้ได้เห็นกับตาว่านางปลอดภัยดี เย่จิงหานฝืนลุกขึ้นยืนแต่เพราะบาดเจ็บสาหัสจึงล้มลงไปอีกครั้ง ไปตามซูมู่มา เย่จิงหานพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไม่ไกลมากเสียงอันเกียจคร้านดังขึ้นช้าๆคนคนหนึ่งเดินเข้ามาเรียกข้ามาก็ไม่มีประโยชน์หรอก ร่างกายเจ้าเป็นแบบนี้เจ้าคิดว่าเจ้ายังเป็นท่านเทพสงครามเหมือนเมื่อก่อนอีกเหรอ หาวิธีฟื้นฟูกำลังภายในและร่างกายของข้าที ข้าจะไปเผ่าหยก ไม่มีวิธี ซูมู่แบมือออกเขาสะบัดแขนเสื้อนั่งตรงข้ามเย่จิงหานหยิบผลไม้บนโต๊ะขึ้นมากัดกินอย่างไม่เกรงใจ ช่วยชีวิตเจ้ากลับมาได้หนึ่งเดือนถือว่าโชคดีมากแล้ว เจ้ายังอยากจะฟื้นฟูกำลังภายในอีกเหรอฝันไปเถอะ เย่จิงหานมองซูมู่อย่างโมโหความโกรธพลุ่งพล่านขึ้นมา อย่ามองค้อนข้ามองไปก็ไม่มีประโยชน์อย่าลืมสิว่าเจ้ากระตุ้นเส้นประสาทเพิ่มกำลังภายในโดยฝืนกฎธรรมชาติเพื่อจัดการเวินเซาหยี จึงทำให้พิษคำสาปโลหิตกำเริบก่อนกำหนดตอนนี้เจ้ามีชีวิตเหลืออีกแค่เดือนเดียวเท่านั้น ความโกรธของเย่จิงหานก็ถึงลดลงไปบ้าง สีหน้าของเขาแย่ลง นั่นสิ เขาเหลือชีวิตอีกแค่เดือนเดียวเท่านั้น เขาจะไปหากู้ชูหนวนทำไมกัน อย่าว่าแต่เขากับกู้ชูหนวนเป็นพี่น้องพ่อแม่เดียวกันเลย อย่าว่าแต่ในใจกู้ชูหนวนมีอี้เฉินเฟยแต่ไม่มีเขาเลย แค่ร่างกายของเขาเขาก็ไม่มีสิทธิ์อยู่ข้างกายกู้ชูหนวนแล้ว นางมีอันตราย นางมีอันตรายแล้วเจ้าจะช่วยนางได้เหรอ เจ้ายังกระตุ้นเส้นประสาทเพิ่มกำลังภายในได้อีกเหรอ เผ่าหยกมียอดฝีมือเยอะแยะถ้ามีเรื่องที่พวกเขายังจัดการไม่ได้ เจ้าไปแล้วจะทำอะไรได้ หรือว่าเจ้าอยากให้กู้ชูหนวนรู้ว่าเจ้าเหลือเวลาอีกแค่เดือนเดียวอยากให้กู้ชูหนวนกลับมาหาเจ้าอีกครั้งเหรอ เสียใจและเศร้าโศกอยู่เคียงข้างเจ้า ซูมู่กระพริบตากับเย่จิงหาน ภายนอกเขาอาจจะดูทะเลนแต่ความจริงแล้วเขารู้สึกเสียใจแทนเย่จิงหานเหมือนกัน พิษคำสาปโลหิตเขาไม่มีทางรักษาได้จริงๆ ทำได้แค่อยู่เคียงข้างเขาจนสิ้นชีพ เย่จิงหานปล่อยมือออก เขาพยายามข่มความใจร้อนหลับตาลงอย่างเจ็บปวด ไปสืบอีกเรื่องทั้งหมดที่เกี่ยวกับนาง สืบมาให้ละเอียดอย่าให้ตกหล่น ขอรับเจียงเสวียตอบรับแล้วรีบวิ่งออกไป ซูมู่พูดช่างเถอะใครใช้ให้เจ้าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของข้าล่ะ ถ้าเจ้าไม่ไว้ใจนางจริงๆข้ากลับเผ่าหยกไปกับเจ้าก็ได้ ไม่จำเป็นหรอกด้วยความสามารถของนางข้าเชื่อว่านางไม่ตายง่ายๆหรอก และเขา ใกล้ตายอยู่แล้วให้เขาตายไปคนเดียวเงียบๆเธอยังดีกว่าให้นางต้องมานั่งเสียใจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่แปดร้อยแปดสิบสองชีวิตอีกแค่ครึ่งเดือน ผู้อาวุโสหกที่อยู่ด้านนอกด่าไม่หยุด วิทยายุทธของเขาสูงมากทหารทั่วไปไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาขนาดทหารลับยังสู้เขาไม่ได้เลย จวนอ๋องหานจึงใช้ค่ายกลพยายามจะใช้ค่ายกลขังเขาไว้ เสียงของเขาดังมาก ซูมู่โมโหให้ข้าจัดการเขาแทนเจ้าไหม เย่จิงหานไม่พูด ก็เท่ากับว่าตกลง ซูมู่โยนแอปเปิลในมือออกไปถอนหายใจมาจวนอ๋องหานเจ้าทีไรไม่เคยมีเรื่องดีๆเลยใครใช้ให้ข้าโชคร้ายมีเพื่อนอย่างเจ้าล่ะ เผ่าหยกงั้นเหรอข้าไม่ชอบพวกนั้นมานานแล้วใช้โอกาสนี้แก้แค้นแทนเจ้าหน่อยแล้วกัน ไล่เขาออกไปก็พออย่าทำร้ายเขา เห็นเมียดีกว่าเพื่อนอีกแล้ว เย่จิงหานมองค้อน ซูมู่หัวหดปากบอกว่ากลัว แต่สายตากลับไม่มีความเกรงกลัวเลย ได้ได้ถือเสียว่าข้าพูดผิดแล้วกัน เห็นน้องดีกว่าเพื่อนได้ไหมล่ะ คำว่าน้องสาวออกมา อากาศในห้องเย็นยะเยือกลงทันที ซูมู่ตัวสั่นเทาเขารีบเปลี่ยนคำพูดว่า ข้าพูดผิดไปแล้วช่างเถิดข้าออกไปจัดการตาแก่นั่นก่อนดีกว่า หลังจากซูมู่ไปแล้วห้องนี้ก็กลับมาเงียบอีกครั้ง เย่จิงหานมองไปยังห้องที่กู้ชูหนวนเคยนอนยังคงไม่ไว้ใจ เขาอยากเรียกผู้อาวุโสหกเข้ามาถามเหตุผลให้แน่ชัด แต่ก็กลัวว่ากู้ชูหนวนจะรู้สภาพของเขานางจะเป็นห่วงเอาได้ เสียงต่อสู้ด้านนอกเงียบลงไม่รู้ว่าซูมู่พูดอะไรกับผู้อาวุโสหก เย่จิงหานตั้งใจฟังดีๆแต่เพราะบาดเจ็บสาหัสวิทยายุทธถดถอยเสียการได้ยินระยะไกลไป เจียงเสวียพวกเขาพูดอะไร ตอบท่านอ๋องคุณชายซูมู่ให้ผู้อาวุโสหกออกไป แต่ผู้อาวุโสยืนหยัดจะเข้าพบท่านแถมยังด่าท่านอยู่ตลอดเวลา คุณชายซูมู่โมโหเลยบอกว่าบอกว่าท่านตายแล้ว ผู้อาวุโสหกไม่เชื่อบอกว่าตายก็ต้องเห็นศพ คุณชายซูมู่ก็บอกว่าเผ่าหยกไม่มีสิทธิ์เห็นศพของท่าน อยากเห็นศพของท่าน ก็ให้พระชายามาเอง เย่จิงหาน เจียงเสวียก้มหน้าพูดต่อผู้อาวุโสหกบอกว่า พระชายาจะคว้าเลือดหัวใจตัวเองเพื่อสังเวยจะได้หลอมมุกมังกรถอนคำสาปโลหิตได้ เย่จิงหานเงยหน้าขึ้นกระทันหัน เจ้าว่าอะไรนะคว้าเลือดหัวใจตัวเอง ขอรับผู้อาวุโสหกบอกว่ามุกมังกรหลอมไม่ได้เป็นเพราะยังขาดสิ่งสำคัญไปนั่นก็คือเลือดหัวใจของพระชายาขอแค่พระชายาสังเวยคำสาปโลหิตก็จะถอนได้ คอกแคกเอือก ท่านอ๋องท่านกระอักเลือดอีกแล้วหมอรีบตามหมอเร็ว รีบพาข้าไปเผาหยกห้ามเสียเวลาอีกเร็ว ท่านอ๋องไม่ทันการแล้วผู้อาวุโสหกบอกว่าพวกเขาจะสังเวยตอนเที่ยง ตอนนี้ผ่านเวลาเที่ยงไปแล้ว และระยะทางไปเผาหยกก็นานด้วยถึงพวกเราจะบินไปก็ก็ไม่ทันแล้วขอรับ เย่จิงหานล้มทั้งยืน เขาบาดเจ็บสาหัสอยู่แล้ว พอถูกกระตุ้นแบบนี้อาการบาดเจ็บก็หนักขึ้นกว่าเดิมแทบหายใจไม่ทัน เขาสลบเหมือด พวกหมอรักษากันใหญ่ก็ถึงปลุกเย่จิงหานได้ เผาหยกรีบไปเผาหยกข้าไม่เชื่อว่านางตายแล้ว เย่จิงหานดิ้นรนที่จะลุกขึ้นเขาบาดเจ็บหนักมากแค่ยืนก็ยังยืนไม่ไหวเลย เขาจึงหยิบเข็มขึ้นมาฝังไปที่จุดไปหลิงของตัวเอง ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง ไม่ได้นะ ท่านมีชีวิตอยู่ได้อีกแค่เดือนเดียวหากฝังไปที่จุดไปหลิงมากสุด มากสุดก็อยู่ได้แค่ครึ่งเดือน ถ้านางตายไปถึงข้าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกพันปีจะมีประโยชน์อะไร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่แปดร้อยแปดสิบสามได้รู้ความจริง พอฝังไปที่จุดไปหลิงสีหน้าของเย่จิงหานก็ดีขึ้นลมหายใจก็มั่นคงขึ้นแต่เขาบาดเจ็บหนักเกินไปกำลังภายในก็ฟื้นฟูแค่เล็กน้อย เตรียมม้าเร็วไว้ขี่ไปสิบลี่ค่อยให้คนเตรียมเปลี่ยนม้า ขอรับข้าน้อยจะไปเดี๋ยวนี้ เย่จิงหานหาเสื้อคลุมมาคลุมตัวแล้วรีบออกไปตามหาผู้อาวุโสหก ไกลมากยังไม่เห็นผู้อาวุโสหกแต่ได้ยินเสียงของซูมู่กับผู้อาวุโสหกคุยกันมาแต่ไกล ไปไปไสหัวกลับเผ่าหยกไปอย่าว่าแต่คำพูดเจ้าจะเชื่อได้หรือเปล่าเธอแค่ผู้หญิงคนนั้นก็ทำร้ายเย่จิงหานมากแค่ไหนแล้ว นางจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่เกี่ยวกับเย่จิงหานหรอกนะ ทำไมเจ้าเป็นคนแบบนี้กันหน้าตาก็ออกจะดีแต่ละคำที่พูดออกมากลับไม่เหมือนคนพูดอาหนวนทำร้ายเย่จิงหานยังไง อาหนวนทำเพื่อเย่จิงหานมามากพอแล้วเหมือนกัน ทำเพื่อเขา ให้เขาต่อสู้กับเวินเซาหยีจนบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายต้องมานั่งรอความตายงั้นเหรอ ไปรักคนอื่นเถอะนะแบบนี้ตัดขาดจากเขาเถอะ ไม่มีใครใช้ให้เขาไปต่อสู้กับเวินเซาหยีเสียหน่อยอาหนวนไม่ได้รักคนอื่นด้วย ถุย ตาแก่คนนี้ข้าไม่อยากฟังเจ้าพูดแล้วข้าเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะรีบไสหัวออกไปซะไม่งั้นข้าจะให้หัวหน้าเผ่าเจ้าชู้คนนั้นมารับศพเจ้า อาหนวนไม่ได้เจ้าชู้นะข้ายอมรับว่าเมื่อก่อนนางชอบอี้เฉินเฟยมาก แต่หลังจากที่นางความจำเสื่อม คนที่นางชอบก็มีแค่เย่จิงหานผู้เดียวเท่านั้นไม่งั้นข้าจะหน้าด้านมาหาถึงที่นี่ทำไมกัน นางชอบเย่จิงหาน งั้นทำไมนางถึงทำร้ายเย่จิงหานสาหัสขนาดนี้ เจ้ารู้ไหมว่าหลายวันมานี้เขาผ่านมายังไง น้ำเสียงของซูมู่ตื่นเต้นมากขึ้น ถึงแม้ปกติเขาจะไม่เอาเย่จิงหานไว้ในสายตาและทำตัวทะเลนไม่สนใจกับเรื่องอื่น แต่ทว่าเขากลับเห็นเย่จิงหานเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเขา เห็นเย่จิงหานป่วยกระสอบกระแสเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลาเสียทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตใครจะรู้ว่าเขาต้องทุกข์ทรมานใจแค่ไหน เย่จิงหานกับอาหนวนไม่ได้เป็นพี่น้องกันที่อาหนวนพูดทำร้ายจิตใจก็เพื่อที่นางจะได้สังเวยอย่างสบายใจ นางมีชีวิตได้อีกแค่ไม่กี่วัน จึงต้องทำให้เย่จิงหานโกรธและจากนางไป นางสังเวยเพื่อเผ่าหยกแต่ทุกอย่างที่ทำไปก็เพื่อเย่จิงหานทั้งนั้น ผู้อาวุโสหกพูดจบเขาเองก็อึ้งมากรีบปิดปากตัวเองไว้ ทำไมถึงพูดความจริงออกไปทั้งหมดเนี่ย เย่จิงหานตะลึงเบิกตาโพลง คำพูดที่ว่าเย่จิงหานกับอาหนวนไม่ใช่พี่น้องกันวงเวียนอยู่ในหัวของเขา เขากับอาหนวนไม่ใช่พี่น้องกัน นี่มันเป็นไปได้ยังไง หลักฐานอยู่ตรงหน้าทั้งหมดแล้วนี่ ซูมู่ก็อึ้งเหมือนกัน เมื่อกี้เจ้าว่ายังไงนะ ผู้อาวุโสหกพึมพำสายตาลอกแลก เปล่า เมื่อกี้ข้าพูดอะไร ข้าไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นเวลาเที่ยงผ่านไปนานขนาดนั้นแล้วถึงเย่จิงหานไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วล่ะข้ากลับเผ่าหยกดีกว่า ถ้าโชคดีล่ะก็อาจจะได้เจอหน้าอาหนวนเป็นครั้งสุดท้ายและไม่ต้องมาทนเหนื่อยใจตรงนี้ด้วย เย่จิงหานไม่ยอมให้เขาไปเขารีบวิ่งไปขวางทางผู้อาวุโสหกไว้แล้วพูดเสียงทุ้มต่ำว่าเล่ามาให้ชัดเจนนะ ข้าอยากรู้ความจริงทั้งหมด ผู้อาวุโสหกกระทืบเท้ากัดฟันพูดว่าช่างเถอะเล่าก็เล่า เจ้ากับอาหนวนไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆพวกเจ้าไม่ได้เกิดจากแม่คนเดียวกันและไม่ได้เกิดจากพ่อคนเดียวกันด้วย แม่ของเจ้าคือหัวอิง ส่วนพ่อเจ้าข้าไม่รู้ แต่ไม่ใช่ฮ่องเต้เย่แน่นอน หัวอิงคือใครเย่จิงหานรู้สึกร่างกายตัวเองสั่นเทา ความรู้สึกสิ้นหวังกลับมามีความหวังอีกครั้ง หัวอิงคือตัวแทนของอดีตหัวหน้าเผ่าคนก่อนไปไปข้าจะเล่าให้เจ้าฟังระหว่างทางพวกเราไปเผ่าหยกก่อนไม่งั้นจะไม่ทันการ ทหารเตรียมม้าเร็วออกเดินทางเดี๋ยวนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่แปดร้อยแปดสิบสี่ยอดฝีมือขั้นสูงสุดระดับเจ็ดณพื้นที่รกร้างม้าเร็ววิ่งไปอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าและฝุ่นควันขโมงไปหมด ผู้อาวุโสหกตามท้ายโคลงเคลงไม่ไหวตะโกนอย่างบ้าคลั่งตามหลัง ช้าหน่อยๆกระดูกแก่ๆของข้าแตกละเอียดหมดแล้ว คนข้างหน้าไม่ยอมหยุดขี่ม้าเร็วมากขึ้นแทบอยากบินไปเผ่าหยกห้ามกู้ชูหนวนไม่ให้สังเวย ไม่ได้ข้าขี่ไม่ไหวแล้วถ้าขี่ต่อไปข้าคงได้ตายระหว่างทางจริงๆแน่ ผู้อาวุโสหกก็อยากรีบกลับเผ่าหยกเหมือนกันแต่ทว่าสีหน้าของเขาซีเซียวไม่มีเรียวมีแรงเหลืออีกต่อไปแล้วเขาเดินทางตลอดเวลาในระยะเวลาสั้นๆร่างกายของเขาว่างเปล่าไปหมดแล้ว ท่านอ๋องแผลของท่านฉีกแล้วผู้อาวุโสอาการก็ไม่ดีด้วย พวกเราพักผ่อนก่อนไหมขอรับ เจียงเสวียมองดูแผลตรงแผ่นหลังที่ปริออกของเย่จิงหานอดไม่ได้กังวลขึ้นมา ท่านอ๋องบาดเจ็บหนักอยู่แล้วเพิ่งต่อสู้กับเวินเซาหยีเสร็จบาดแผลบนร่างกายยังไม่ทันหายดีเลยถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเกรงว่าเขายังไม่ถึงเผ่าหยกก็คงสิ้นชีพก่อนแล้ว สีหน้าพวกชิงเฟิงกับผู้อาวุโสก็แย่เหมือนกันเขาก็พูดขึ้นอย่างร้อนใจว่าท่านอ๋องพักผ่อนก่อนเถิด เร่งความเร็วอีก คำตอบที่ชิงเฟิงกับเจียงเสวียได้รับคือคำสั่งที่ไม่อาจขัดขืนได้ของเย่จิงหาน พวกเขาทำอะไรไม่ได้จึงต้องเดินทางต่อไป ผู้อาวุโสหกร่างกายทนไม่ไหวตกลงมาจากม้า ชิงเฟิงเจียงเสวียตกใจคิดว่าท่านอ๋องจะหยุดลงไม่คิดว่าท่านอ๋องกลับพูดอย่างเย็นชาว่า ชิงเฟิงเจ้าพาผู้อาวุโสหกไปด้วยแล้วเดินทางต่อไป ฮะขอรับ เขาใช้แรงทั้งหมดที่มีก็ตามท่านอ๋องไม่ทันแถมยังพาคนแก่ไปด้วยจะตามทันได้ยังไง ตลอดทั้งทางไม่รู้ว่าม้าตายไปแล้วกี่ตัว เดินทางมาตลอดทั้งทางในตอนที่พวกเขาเริ่มไม่ไหวกันแล้ว ในที่สุดก็ใกล้ถึงหน้าประตูเผ่าหยกสักที ผู้อาวุโสหกฟื้นขึ้นมาแล้วตกม้าอ้วกไม่หยุด เย่จิงหานกำหมัดแน่นพยายามสงบสติอารมณ์ไว้เขากลัวมาก กลัวว่าจุดจบจะเป็นสิ่งที่เขาไม่กล้าพบเจอ จนกระทั่งวันนี้เขาเพิ่งรู้ตัวว่ากู้ชูหนวนรักเขามากแค่ไหน นางยอมสละชีพตัวเองยอมทำร้ายจิตใจเขาก็เพื่อให้เขาได้มีชีวิตอยู่ต่อไป พุ่ง ไม่รู้ว่าเพราะบาดเจ็บสาหัสหรือเปล่าเย่จิงหานเดินไม่กี่ก้าวก็กระอักเลือดแล้ว เขาเช็ดมุมปากแล้วเดินหน้าต่อไปชิงเฟิงเจียงเสวียวิ่งทำได้แค่วิ่งตามเขาไป ทันใดนั้นเย่จิงหานชะงักฝีเท้าสีหน้าเข้มงวด ท่านอ๋องทำไมไม่เดินแล้วขอรับอยากพักผ่อนก่อนเหรอขอรับ ไม่ได้การแล้ว ไม่ได้การแล้วหรือเผ่าหยกเกิดเรื่องใหญ่แล้ว หรือพวกเราจะมาช้าเกินไป เผ่าหยกเป็นเผ่าที่เก่าแก่มานับพันปีในเผ่ามียอดฝีมือมากมายคนทั่วไปไม่มีทางทำอะไรเผ่าหยกได้เด็ดขาดสิ่งที่พวกเขาคิดได้คือพระชายา เย่จิงหานมองดูท้องป้าที่อึมครึมเขาอยู่ห่างไกลมากแต่ก็สัมผัสได้ถึงพลังอันน่าหวาดกลัวที่แข็งแกร่งและกลิ่นคาวเลือดที่พัดมาพร้อมกับสายลม กลิ่นคาวเลือดพัดมาเป็นระยะบ้างก็เข้มข้นบ้างก็บางเบาจากประสบการณ์หลายปีของเขาเขาแน่ใจได้ว่าข้างหน้าต้องมีคนตายเยอะแน่ เย่จิงหานรีบวิ่งไปข้างหน้าโดยเร็วในที่สุด เขาก็มาถึงทางเข้าเผ่าหยกสักที ทางเข้าเผ่าหยกลึกลับมากถ้าไม่มีผู้อาวุโสหกคอยชี้ทางให้เขาก็หาไม่เจอเหมือนกัน ทางเข้ามีค่ายกลคอยป้องกันไว้แถมยังมียอดฝีมือขั้นสูงสุดระดับห้าคอยเฝ้ารักษาการอยู่ด้วย แต่ทว่าค่ายกลในตอนนี้ถูกทำลายไปแล้วยอดฝีมือขั้นสูงสุดระดับห้าก็ตายกันหมดแล้วด้วย เห็นบาดแผลของพวกเขาต่างก็ตายด้วยการถูกฝ่ามือพิฆาตตบเข้าที่อกจนตายทั้งเป็น ตบยอดฝีมือขั้นสูงสุดระดับห้าให้ตายได้ด้วยฝ่ามือพิฆาตเดียวต้องเป็นยอดฝีมือแบบไหนกันนะถึงจะทำแบบนี้ได้ เย่จิงหานสีหน้าซีเซียว ชิงเฟิงกลืนน้ำลายเอื้อกพูดอย่างตกใจว่านี่น่าจะเป็นฝีมือของยอดฝีมือระดับเจ็ดบนโลกนี้นอกจากหัวหน้าเผ่าเทียนเฟินแล้ว ยังมียอดฝีมือระดับเจ็ดอยู่อีกเหรอ ผู้อาวุโสหกรีบวิ่งมาเห็นภาพตรงหน้าแทบจะเป็นลมล้มลงไป ทำไมทำไมถึงเป็นเช่นนี้ได้เหล่าไปเหล่าเฮยเหล่าเหยียนคุณพระทำไมถึงตายกันหมดแล้วล่ะ เย่จิงหานรีบวิ่งเข้าไปในเผ่าอย่างรวดเร็ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่แปดร้อยแปดสิบห้าเผ่าหยกเกิดเรื่องแล้ว ตลอดทางที่เดินเข้ามาในเผ่าหยกทั่วทุกที่เต็มไปด้วยศพ มีลูกศิษย์ธรรมดามีชาวบ้านธรรมดาทั่วไป และผู้อาวุโสด้วย เผ่าหยกที่มีประวัติมาหลายพันปีกลับถูกผู้บุกรุกบุกเข้ามาอย่างง่ายดายลูกศิษย์ในเผ่าถูกฆ่าตายนี้คงอนาถกว่าครั้งก่อนที่บุกฆ่าเผ่าเทียนเฟินเสียอีก อาหนวนเจ้าอยู่ไหนอาหนวนเย่จิงหานตะโกนสุดเสียงอย่างกระวนกระวาย ชิงเฟิงเจียงเสวียตรวจดูศพหลังจากตรวจดูแล้วล้วนแต่ตายด้วยการถูกฝ่ามือพิฆาตตบจนตายทีเดียว และคนมากมายก็ตายแบบเดียวกันหมดวิทยายุทธนี้พวกเขาไม่กล้าคิดเลย ผู้อาวุโสสิบผู้อาวุโสสิบเจ้าตื่นสินี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผู้อาวุโสหกเห็นผู้อาวุโสสิบที่ตายอยู่ท่ามกลางกองเลือดเขาตัวทรุดลงไปคุกเข่ากับพื้นกอดร่างผู้อาวุโสสิบไว้แล้วเขย่าแรงๆผู้อาวุโสสิบถูกตบจนสะเทือนถึงหัวใจเส้นเอ็นทั้งร่างขาดหมดไม่สามารถชุบชีวิตกลับมาได้อีกแล้ว ผู้อาวุโสสิบถูกผู้อาวุโสหกเขย่าจนลืมตาขึ้นมาเล็กน้อยพูดอย่างอ่อนแรงว่า เผ่าเทียนเฟินมีมียอดฝีมือระดับเจ็ดฆ่าคนของพวกเราเยอะมาก ตอนนี้ตอนนี้กำลังเดินไปที่ห้องหลอมยาเจ้าเจ้ารีบไปช่วยหัวหน้าเผ่า นางกำลังกำลังมีอันตราย พอพูดจบผู้อาวุโสสิบก็หลับตาลงและจากโลกนี้ไป ผู้อาวุโสสิบผู้อาวุโสสิบ ผู้อาวุโสหกตะโกนร้องสุดเสียงอย่างปวดใจ เย่จิงหานดึงตัวผู้อาวุโสหกแล้วตะโกนว่าอาหนวนอยู่ไหนรีบบอกข้าเร็ว อยู่อยู่ห้องหลอมยาข้าจะพาเจ้าไปเดี๋ยวนี้ ผู้อาวุโสหกขาสั่นไม่รู้ว่ากลัวหรือเปล่า ถ้าเผ่าเทียนเฟินมียอดฝีมือระดับเจ็ดจริงงั้นเผ่าหยกก็ไม่มีใครเป็นคู่ต่อสู้เขาได้เลย นอกจากอาหนวนจะคลายผนึกถึงจะมีพลังสู้กับเขาได้ แต่หากคลายผนึกอาหนวนก็จะต้องตายเหมือนกัน เผ่าเทียนเฟินมียอดฝีมือระดับเจ็ดได้ยังไงกันนะ หรือข่าวก่อนหน้านี้ผิดเหรอ ถ้ายอดฝีมือระดับเจ็ดปรากฏขึ้นตอนที่พวกเขาโจมตีเผ่าเทียนเฟินเกรงว่าโอกาสที่จะชนะได้คงจะมีน้อยมาก ทุกคนรีบวิ่งไปที่ห้องหลอมยาระหว่างทางก็เจอผู้อาวุโสรองกับคนเผ่าหยกอีกมากมาย พวกเขาถูกสุดยอดค่ายกลของยอดฝีมือขั้นสูงสุดระดับเจ็ดกักขังไว้ยังไม่มีอันตรายต่อชีวิต ผู้อาวุโสรองเห็นผู้อาวุโสหกก็รีบตะโกนว่าเจ้าหกทำไมเจ้ายังอยู่ข้างนอกอยู่อีก หัวหน้าเผ่ากับสุดยอดผู้อาวุโสให้พวกเราทุกคนหลบอยู่ในค่ายกลหลงไฟกันหมดนี่ หืมทำไมเย่จิงหานถึงอยู่นี่ได้ เจ้าหกหรือเจ้าพาเขามาที่นี่เหรอ อานวลอยู่ไหน ยังอยู่ในห้องหลอมยานี่พวกเจ้าจะไปไหน ในนั้นอันตรายนะยอดฝีมือระดับเจ็ดเผ่าเทียนเฟินยังอยู่ในนั้นเจ้ารีบเข้ามาหลบเร็ว เย่จิงหานขี้เกียจพูดกับพวกเขา ผู้อาวุโสหกตอบกลับไปว่าถ้าทุกคนหลบอยู่ในค่ายกลหลงไฟงั้นใครจะต่อกรกับยอดฝีมือระดับเจ็ดเผ่าเทียนเฟินล่ะ ใครจะมาปกป้องหัวหน้าเผ่า ทุกคนที่อยู่ในค่ายกลหลงไฟต่างก็ชะงักกันหมด นั่นสิ นางเป็นหัวหน้าเผ่าของพวกเขาน่าจะมีพวกเขาปกป้องนางสิแต่ไม่ใช่นางมาปกป้องพวกเขา ผู้อาวุโสหกพวกเราออกไปไหม ด้วยกำลังของพวกเขาออกไปก็เท่ากับรนหาที่ตายแต่หากอยู่ในนี้พวกเขาก็รู้สึกผิดต่อหัวหน้าเผ่าและไม่มีหน้าอยู่ต่อหรอกนะ ผู้อาวุโสใหญ่ไม่อยู่ในค่ายกลหลงไฟผู้อาวุโสรองมีตำแหน่งที่สูงสุดในนี้ทุกคนต่างก็มองไปยังผู้อาวุโสรองกันหมด ผู้อาวุโสรองกัดฟันพูดว่าข้าออกไปเองพวกเจ้าอยู่ในนี้ต่อไปข้าเชื่อว่าเผ่าหยกที่อยู่รอดมาหลายพันปีของเราจะต้องจัดการกับยอดฝีมือระดับเจ็ดนั่นได้แน่นอน ว่าแล้วผู้อาวุโสรองก็เปิดช่องออกจากค่ายกลหลงไฟ ค่ายกลหลงไฟมีผู้อาวุโสรองคอยควบคุมไว้ชั่วคราวพอเขาออกมาก็รีบปิดทางออกค่ายกลหลงไฟให้สนิทจึงทำให้คนอื่นไม่สามารถออกจากค่ายกลได้อีก การไปครั้งนี้อาจจะตายก็ได้ แต่เขาจะต้องไปช่วยหัวหน้าเผ่า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ